ขอเจริญในธรรมจงมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเนาะให้เรา วางมือไว้ที่หน้าตักนั่งสมาธิ ฟังธรรมวันนี้ก็เป็นวันพระ ขึ้น8ค่ำเนาะขึ้น8ค่ำเราทั้งหลายก็มารวบรวมกันสร้างคุณงามความดี รวบรวมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้ทานเป็นต้น สมาทานศีลเจริญสมาธิภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรม เพราะวันพระ ก็เป็นวันพันธรรมเป็นวัน สวดพาหุงที่เราทำเป็นประจำทุกวันพระ8ค่ำ15ค่ำ ฉะนั้นเราต้องมีความสุขมีความสบายใจมีบุญ มีกุศลมีบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจนี้ บุญญาณิปลโลกัสมิงปาติท่าโหติปานินันติ บุญย่อมเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้าเพราะว่าเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เรายังไม่พ้นจากของทุกข์เราพยายามหากุศลคุณงามความดี บุญกิริยาวัตถุ3ทานศีลภาวนานั่นเองเนี่ยบุญกิริยาวัตถุ3ที่เราต้องมีเป็นประจำ ถ้าเราทำบุญทำกุศลแล้วจิตใจเราก็มีความสุขเรานึกถึงบุญถึงกุศลเมื่อไหร่เราก็สบายใจ จิตใจมีปิติมีสมาธิมีปัญญา มีปราโมทย์มีความปิติความพอใจในบุญเพราะวัดเราก็สร้างมาแล้วได้ 4-5 ปีแล้วพระอาจารย์ก็ได้มาอยู่ ก็จะครบ3ปีแล้วเนี่ย เดือนพฤศจิกาวันที่25นี่ก็ครบ3ปีแล้ว2ปีกว่าต้นไม้ก็เจริญงอกงามไปตามลำดับ จิตใจของเราก็ต้องให้เจริญเหมือนต้นไม้ถ้าจิตใจเรา มีบุญมีกุศลมันก็เจริญด้วยบุญด้วยกุศลด้วยบารมีเหมือนต้นไม้ที่งอกงามได้ให้ร่มให้เงาให้สิ่งที่ร่มเย็น บุญกุศลคุณงามความดีเหมือนกันจะให้เรามีที่พึ่ง ที่พึ่งทางจิตใจของเรานี่คือบุญกุศล บารมี10ทานบารมี ศีลบารมีเนคขมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมี ขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมีนี่บารมี10ที่เราได้รวบรวมกันสร้าง ทุกวัน วันโกนไม่ละวันพระไม่ขาดเพราะเทวดาสวรรค์6ชั้นชั้นจาตุม ชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิตชั้นนิมมานชั้นปริมาสวตีท่านย่อมมองเห็นว่ามนุษย์คนในโลกนี้ทำคุณงามความดีไว้ หรือยังถ้าทำคุณงามความดีแล้วเขาก็อนุโมทนาในบุญกุศลที่มนุษย์ทั้งหลายที่เราได้ทำแต่ถ้ามา ดูมนุษย์โลกเมื่อไหร่เกิดความขัดแย้งแข่งขันกันแย่งชิงดีชิงเด่นฆ่ากันฟันกัน ท่านก็สลดสังเวชในจิตใจท่านว่ามนุษย์คนมันมีแต่ความรักโลภโกรธหลงมีแต่ราคะโทสะมีอิจฉริยาความตนีเหนียวแน่นกีดกันทั้งเข้าของวิชาความรู้มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากลซาเทยยังความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ทำโพความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบมาโนความเย่อหยิ่งถือตัวถือตนอติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่นมาโทความเมาหลงในร่างกายต่างๆทำให้ นรกมันก็จะเต็มไปด้วยคนที่เบียดเบียนซึ่งกันและกันฉะนั้น เราต้องไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นเราต้องมีศีลมีสมาธิมีปัญญามีวิชามีวิมุตติความหลุดพ้นวิชาคือการเรียนรู้ศึกษา วิมุตติคือความหลุดพ้นจากกามราคะโทสะโมหะนี้ให้เรา ละราคะโทสะโมหะความตนีเหนียวแน่น เราไม่มีความโลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นเรามีความสันโดษยินดีในของที่มีอยู่มีการเป็นญาติของพระพุทธเจ้า เป็นญาติของพระธรรมเป็นญาติของพระอริยสงฆ์ จิตใจเราจำนงมุ่งตรงต่อนิพพานเนี่ยเพื่อความหลุดพ้นจากกองทุกข์เราต้องมีความศรัทธาในพระตถาคต ยัสสสัทธาตถาคเตอจราสุปฏิทิตา ศรัทธาในพระตถาคตของผู้ใดตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหว สีลัญจยสะกัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตังและศีลของผู้ใด งดงามเป็นที่สรรเสริญที่พอใจ ของพระอริยเจ้าสังเคปสาโทยสัตถิอุชุภูตัญจรัสนัง ความเลื่อมใสของผู้ใดมีในพระสงฆ์และความเห็นของผู้ใดตรงอาทาทิโตทิตังอาหุอโมคันตสาชีวิตตัง บัณฑิตกล่าวเรียกเขาผู้นั้นว่าคนไม่จนชีวิตของเขาไม่เป็นมัน ตัสมาสัทธัญจาสีรัญจปาสาดังธรรมาดัสนังอนุญยูเชธเมทวีสรังบุทธานาสาสนังเพราะฉะนั้นเมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าอยู่ผู้มีปัญญาควรก่อสร้างศรัทธาและศีลความเห็นธรรมและความเห็นธรรมให้เนืองๆถ้าเราไม่เห็นธรรมแล้วเราก็เอากายวาจาไปฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ไม่ เข้าวัดเข้าหาพระหาบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายเราย่อมไปเวียนไปสู่คนพาลพบคนพาลพาลไปหาผิดนะ พบบัณฑิตบัณฑิตหามรรคหาผลมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนั่นเอง พุทธเจ้าถึงตรัสบอกว่ามรรคควรเจริญ นิโรธก็ทำให้แจ้งพระนิพพานเราต้องทำให้แจ้งถ้าเราไม่ให้ทำให้แจ้งมันก็มืดมนอนธการไปสู่ราคะโทสะโมหะสู่อวิชชาความมืดบอด หาที่จบที่สิ้นของวัฏสงสารเกิดมาเมื่อไหร่ก็เป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานคือว่าอบายภูมิสี่นี้ ผู้ที่ตกอบายภูมิสี่ก็มีราคะมากโทสะมากโมหะมาก มีรักมีโลภมีโกรธมีหลงมากก็ตกไปสู่อบายภูมินี้ เป็น คนที่ คบคนพาลเป็นมิตรคบคนชั่วเป็นมิตร เป็นอบายมุขสี่เป็นนักเลงเจ้าชู้นักเลงสุรานักเลงการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรนี่นะคือว่าบุคคลที่เป็นที่คบคนพาลพาลไปหาผิดนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องหลีกเล้นให้ห่างไกล จากคนพาลหลีกเล้นจากการดื่มน้ำดองของเมาเราต้องสมาทานศีลเจริญสมาธิมีความเมตตามีความกรุณามีความมุทิตา มีอุเบกขามีพรหมวิหารสี่นี่ถ้าเรามีพรหมวิหารสี่แล้วจิตใจเราก็เห็นว่ากองทุกข์ในสังขารร่างกาย ในทุกข์ในการดำรงเลี้ยงชีวิตอยู่ข้าวยากมากแพงไปเรื่อยๆเพราะของอะไรก็แพงน้ำมันก็แพงสงครามก็เกิดขึ้นโรคระบาดยังไม่หมดอีกมันก็มีในโลกนี้ ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ศึกษาว่าทุกข์ในสังขารร่างกายเรายังเกิดอยากเกิดอยู่ไหม เรายังอยากเกิดมาทุกข์ยากลำบากข้าวก็ยากมากก็แพงน้ำมันก็แพงเราต้องพยายาม แสวงหาธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้า นี่แหละทุกข์เราต้องกำหนดรู้แต่เราไม่ต้องทุกข์กับโลกนี้เรากำหนดรู้เรามีความสันโดษยินดีในของที่มีอยู่มีน้อยให้น้อย มีมากให้มาก ไม่มีเราก็โมทนาบุญกับคนที่ได้ให้ทาน ได้สมาทานศีลได้เจริญสมาธิบุญกุศลก็อยู่ในจิตใจของเรานี้พุทธเจ้าท่านถือว่าให้อนุโมทนาในบุญในกุศลและก็ทำบุญอุทิศให้บิดามารดาหมู่ญาติของเรา จะเป็นบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์เจ้ากรรมนายเวรที่เราได้เบียดเบียนสัตว์มา เพราะคนเราที่ได้เบียดเบียนสัตว์ทำให้อายุสั้น ทำพันตาย บางคนฆ่าตัวเองตายทำตัวเอง ฆ่าตัวเองตายเพราะปาณาติบาตนั่นเองเพราะความเห็นผิดความเห็นว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นอาหารแก่เราทำให้ไปเบียดเบียนสัตว์เมื่อมาบริโภคเมื่อมากินแต่คนที่มีปัญญาย่อมหา อาหารที่เป็นบริสุทธิ์เราไม่ไปสั่งให้เขาฆ่าเพื่อ ให้อร่อยตามปากอยากตามท้องอันนี้คือว่าการส่งเสริมการฆ่าสัตว์ส่งเสริมการเบียดเบียนสัตว์ก็ทำให้เราเป็นบาปเป็นกรรมแต่คนมีปัญญาย่อมหาที่เขาฆ่าไว้ตามตลาดแล้วจะเป็นไก่เป็นหมูก็ตามเราพยายาม ไม่ไปสั่งเขาฆ่า นี่คือไม่เบียดเบียนด้วยการส่งเสริมการฆ่า ฉะนั้นเราต้องเป็นพุทธที่มีสติมีสมาธิมีปัญญา เรียนรู้ว่าอาหารที่บริสุทธิ์เราจะไม่ส่งเสริมในการเบียดเบียนให้มองอาหารนี้ว่าเพื่อจะเอาร่างกายสร้างคุณงามความดีมาให้ทาน มาสมาทานศีลเจริญสมาธินี่ เราก็จะเป็นผู้ที่มี สติมีปัญญาบาปกรรมก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเรา เบียดเบียนเขาแล้วมันก็บาปกรรมเกิดขึ้น คนกินสัตว์มันก็เบียดเบียนสัตว์ คนฆ่าสัตว์ก็เบียดเบียนสัตว์ มันก็ทำให้ไม่เบียดทางตรงก็ทางอ้อม ฉะนั้นเราต้องหากินสิ่งที่ไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ถ้าเรามีอะไรเราก็กินอันนั้น ผัก อะไรเราก็กินได้ ไม่กินตามปากอยากตามท้อง แล้วเรากินตามปากอยากตามท้องก็สร้างบาปสร้างกรรมให้เกิดขึ้น ใน บายภูมิในสิ่งที่เราต้องเวียนว่ายตายเกิด เกิดมาเมื่อไหร่ก็เป็นอาหารให้เขาได้กินได้บริโภคอีก ฉะนั้น เราต้องมีความเมตตา เมตตาพุทธเจ้าถึงห้าม ไม่ให้เราฆ่าสัตว์ ไม่ให้ลักทรัพย์ ไม่ทำกามให้ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ไม่พูดเท็จ ไม่พูดหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อนี่ ไม่พูด โกหกหลอกลวงต่างๆ ไม่ดื่มสุราเมลัย ถ้าเราดื่มไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้สติปัญญามันก็น้อย ทำให้ความมึนเมาก็เกิดขึ้นในจิตใจ จิตใจก็ไม่สนใจในเรื่องวัดวาศาสนา ทำให้เราเสียเวลาบั่นทอนสติปัญญาเกิดมาเมื่อไหร่ เราก็เป็นคนพิกลพิการสติปัญญาไม่ดี โรคภัยเบียดเบียนเพราะอะไร เพราะการเบียดเบียนสติสมาธิปัญญาของเรานั่นเอง ดื่มน้ำนองของเมาต่างๆ ฉะนั้นเราต้องเห็นโทษ เห็นโทษในการ ดื่มน้ำดองของเมาทำให้เราขาดสติ เพราะจิตใจที่มันเอาน้ำดองของเมามามันย่อมเพลิดเพลินในรูปในเสียง ในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะต่างๆ ทำให้เป็นบ่วงของพยามาร มารทั้ง5อย่างนี้เป็นบ่วงของพยามาร มารก็จะดึงเราไปสู่ความทุกข์ความยากความลำบาก ฉะนั้นมารก็ต้องมี5อย่าง 1 กิเลสมาร กิเลสอยู่ในจิตใจ อภิสมาโลโภโลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นโทโสความประทุษร้าย นี่เนี่ยกิเลสมารมันอยู่ใน 16 ข้อของอุปกิเลสมาร เมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิดนี่กิเลสมารมันก็อยู่ในนี้ ฉะนั้นเราต้อง ข้ามบ่วงแห่งมารให้ได้ กิเลสมาร 2 ขันธมาร ขันธ์ที่มันเบียดเบียนให้เราแก่ให้เราชราให้เราทุกข์ยากลำบาก เดี๋ยวก็เราต้องตายคนนั้นคนนี้ก็ตายพระก็มรณภาพไป ฉะนั้นไม่มีคนไม่มีตายไม่มีนะฉะนั้นเราต้องพิจารณาเห็นความตายว่า เราต้องมีความตายเป็นธรรมดา ฉะนั้นพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้เรา เป็นผู้ที่ รู้จักขันธ์มารขันธ์คือร่างกายของเรานี่ขันธ์คือว่าการแสวงหาดิ้นรนการเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราไม่ต้องกินตามปากอยากตามใจเพราะการกินตามปากอยากตามใจก็ไปเบียดเบียนสัตว์ไปกินตามปากอยากตามท้องสั่งให้เขาฆ่าเพื่อเบียดเบียน เขาแล้วก็มาให้ตัวเองอร่อยปากมันก็ทำให้เราจะเป็นไก่เป็นหมูเป็นสัตว์ต่างๆให้เราต้องเป็นอาหารของคนของอะไรอีกมากมายฉะนั้นเราต้อง เห็นโทษในขันธมารในขันธ์สังขารร่างกายที่มันเบียดเบียนให้เราทรุดโทรมให้เราแก่ชราเนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ ไม่มีความชราผมไม่ขาวผิวไม่ย่น เนื้อหนังบางสานี่ไม่ขนาดอายุ80ท่านก็ไม่มี ร่างกายที่ทรุดโทรมเหมือนเราไม่มีการ หามไปไม่มีการพยุงไม่มีนั่งรถเข็น เพราะว่าท่านเป็นผู้มีบุญมากท่านไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ทำลายสัตว์อายุท่านถึงตั้ง80ปี มี85พรรษาที่บำเพ็ญโปรดสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากกองทุกข์นี่ ท่านก็เป็นผู้ที่มีบุญญาบารมีมากท่านเลยข้ามกิเลสมารขันธ์มารมัจจุมารเทพบุตรมารอภิสังขารมารได้ ฉะนั้นพุทธเจ้าถึงมีบุญญาบารมีเราต้องนอบน้อมพระพุทธเจ้านี่ ฉะนั้นขันธมารนี่ที่เราต้องรู้ว่ามารมาอยู่ในขันธ์ของเรา 3เทพบุตรมารมารที่เป็นเทวดาเป็นเทพบุตรที่เราปรารถนาอยากเกิดเป็นเทพบุตรอยากมีนางฟ้านางสวรรค์อยากไปพบนั้นพบนี้รูปเสียงกลิ่นรสต่างๆเราอย่าไปปรารถนาอย่างนั้นมันก็ติดบ่วงของเทพบุตรมารมารที่ไม่อยากให้เราอยู่สูงกว่าย่อมเวียนว่ายตายเกิดเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นนี่ เพราะเทวดามันก็หมดบุญได้เหมือนกันเหมือนท้าวสักกะท่านก็หมดบุญจากท้าวสักกะก็เกิดมาอีกได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีได้เจอพระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีท่านก็ ไปจุติเป็นตายจาก ท้าวสักกะก็เกิดมาเพราะท่านได้โสดาบันท่านได้ไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าท่านก็เป็นผู้ที่เสียสละเป็นผู้ที่ขวนขวายในบุญในกุศลเป็นผู้ที่สร้างศาลาข้างทางสร้างสระน้ำสร้างอะไรต่างๆท่านถึง มีบริวารจำนวนมากจำนวน32คนนะรวมท่านอีก33คนมี มีภรรยาตั้ง4คนนางสุธรรมาสุจิตตาสุภัททาสุชาดา เนี่ย พระอินทร์ท้าวสักกะเทวราชผู้มี เป็นผู้ที่เสียสละในการให้ทานในการสมาทานศีลท่านเลยจึงได้บรรลุธรรมเป็นท้าวสักกะเทวราชอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่ไงท้าวสักกะเทวราชท่านก็มีพระแก้วแก้วอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ใครผู้กราบไหว้ผู้ใครไปกราบไหว้สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เราก็ไปกราบพระแก้วแก้วของพระพุทธเจ้าตอนที่ โตธนพราหมณ์ไปแบ่งพระธาตุพระพุทธเจ้าตอนพระพุทธเจ้าได้ ประชุมเพลิงอยู่ที่เมืองกุสินารา พายพราหมณ์โกฏฐะก็ เอาพระเขี้ยวแก้วเสียงไว้ที่เกศา ท้าวสักกะเทวราชพระอินทร์ท่านก็มาหยิบเอา พระเขี้ยวแก้วไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี่นะฉะนั้นถ้าผู้ใดปรารถนาชั้นดาวดึงส์เราต้องปรารถนากุศลบุญญาบารมีที่เราได้กระทำด้วยไม่ใช่เราแต่เอาแต่ บุญอย่างเดียวกุศลไม่เอาบารมีไม่เอาเราต้องเอาบุญด้วยเอากุศลด้วยเอาบารมีด้วยเราจะเกิดในท้าวสักกะหรือว่ามากกว่านั้นเราจะเป็นเทพเป็นพรหมเป็นอะไรต่างๆหรือว่าปรารถนานิพพานถึงเราไม่ถึงนิพพานเราก็เกิดในชั้น พรหมชั้นสวรรค์ตามลำดับฉะนั้นเราต้องมีความพอใจยินดีในบุญในกุศลในบารมี นี่แหละมารมันอยู่ในข้อที่3คือว่าเทวบุตรมารมารที่เป็นเทพบุตรฉะนั้นเราต้องปรารถนาสูงไปกว่านั้น ข้อที่4คือว่ามัจจุมารมารคือความตาย ความตายจะมีแก่สัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้นในโลกนี้จะเป็นมดเป็นสัตว์ต่างๆย่อมล้มหายตายจากไป ย่อมตายในครรภ์มั่งตายเกิดมาไม่นานก็ตายก็เกิดมาเพื่อจะตายฉะนั้นคนที่ตายด้วยอายุสั้นอายุน้อยเพราะว่าคำปาณาติบาต เนี่ย การพิจารณาความตายก็เป็นสิ่งที่เราไม่ทำให้เราไม่ประมาทในชีวิตไม่ประมาทในวันเวลาไม่ประมาทในการที่ เราสร้างคุณงามความดีเนี่ยฉะนั้นเราต้องนึกถึงความตาย มัจจุมารมารคือความตาย ข้อที่4ข้อที่5อภิสังขารมารมารที่ละเอียดคืออวิชชาความมืดบอดที่ทำให้สัตว์ทั้งหลายเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆเพลิดเพลินในการกินการอยู่เหมือนสัตว์เดรัจฉานนี่มันมีความหลงเป็นปกติ มีความเมาความหลงในการกินนอนเสพกามแค่นั้นฉะนั้นเรามนุษย์คนทั้งหลายอย่าทำเป็นเหมือนสัตว์เดรัจฉานอย่าไปแต่กินอย่างเดียวอย่านอนอย่างเดียวอย่าเสพกามอย่างเดียวฉะนั้นเราต้องเป็นผู้มีศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ของพระภิกษุนี่เราต้องมีศีลขึ้นไประดับพระพุทธเจ้าถึงตรัสไว้บอกว่าคนจะข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธา คนจะข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท คนจะหลุดพ้นด้วยความเพียร คนจะบริสุทธิ์ด้วยปัญญานี้ถ้าเรามีปัญญาแล้วเราก็จะทำให้จิตใจเรามีบุญมีกุศลมีบารมีปัญญานี้เป็นตัวมรรคในสัมมาทิฏฐิในความดำริชอบในมรรคมีองค์8นี่ถ้าเรามีปัญญา มีกุศลในการฟังธรรมทุกวันพระ ทุกวันพระ8ค่ำ15ค่ำพระวันพระไม่ขาดวันโกนไม่ละวันพระไม่ขาดมาให้ทานมันมาสมาทานศีลมันมาถวายทานแต่ถวายทานไม่พอมาวัดด้วยมาจัดกับข้าวอาหารเพื่อจะให้พระได้ฉันได้อะไรคือว่าเป็นบุญเราพยายามนึกถึงบุญกุศลที่เราได้ทำทุกวันทุกวันจิตใจเราก็คุ้นอยู่ในบุญในกุศลในบารมีเนี่ยเราก็จะเป็นผู้ที่ไม่ตกต่ำในปัจจุบันและอนาคต อนาคตเราย่อมสดใสไปสู่พระนิพพานไปสู่ พรหมไปสู่เทวดา6ชั้นหรือว่าเราปรารถนาไปสร้างบารมีเป็นพระพุทธเจ้าเราก็ต้องสร้างให้เต็ม30ทัศทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมี สัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาอุเบกขาบารมีเราก็จะเต็มที่บารมี10ก็เต็มที่เราปรารถนาสาวกภูมิถ้าเราปรารถนาปัจเจกภูมิบารมี20อุปาระบารมีถ้าเราปรารถนาบารมี เป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระโพธิสัตว์ปรมัตถบารมีบารมี30ต้องเต็มที่เต็มกำลังถ้าไม่เต็มก็ไปไม่ได้เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดมาเพื่อเกื้อกูลมาเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันเราเป็นญาติกันญาติในการประพฤติปฏิบัติ ครูบาอาจารย์ถึงว่าญาติโยมญาติธรรมญาติผู้ประพฤติปฏิบัติมันดีกว่าญาติทางสายเลือดเนี่ยทางญาติทางสายเลือดให้เราเกิดเฉยๆแต่ไม่ได้สามารถเลี้ยงดูให้เราได้ เหมือนคนที่เกิดมาแล้วไม่สงเคราะห์ดูแลลูกมันก็เหมือน เกิดมาทิ้งขว้างไม่ได้อะไรแต่เราเกิดมาแล้วเราอุปถัมภ์ดำรงคือเป็นญาติธรรมมีการประพฤติปฏิบัติธรรมไปในตัวเราเกิดมาเมื่อไหร่เราก็เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเราก็เกื้อกูลไม่ว่าญาติทางสายเลือดก็ตามญาติทางติธรรมก็ตามเราก็จะเป็นผู้ที่ตั้งมั่น ในอจลศรัทธาศรัทธาในพระพุทธเจ้า จนเป็น รัตนศรัทธาศรัทธาในพระพุทธเจ้าในพระธรรมคือการประพฤติปฏิบัติ ศรัทธาในพระอริยสงฆ์ที่จิตใจท่านเข้าถึงพระนิพพานแล้วไม่ได้เวียนว่ายตายเกิดแล้วท่านเป็นโสดาบัน เป็นสกทาคาเป็นอนาคาเป็นอรหันต์แล้วเราถึงบูชาคุณท่านมอบกายถวายชีวิตทุกครั้ง ที่เรากราบพระไหว้พระ พอเราปราบพระไหว้พระเราต้องมอบกายถวายชีวิตเราต้องรู้ว่าเรามันมีอะไรที่ต้องแก้ไขมีอะไรที่ต้องประพฤติปฏิบัติอยู่เราพยายามมอบกายถวายชีวิตทุกครั้งพุทธังชีวิตตังเมปูเชมิ ชีวิตนี้ของข้าพเจ้าน้อมถวายต่อพระพุทธเจ้าธัมมังชีวิตตังเมปูเชมิชีวิตนี้ของข้าพเจ้าน้อมถวายแด่พระธรรม สังฆังชีวิตตังเมปูเชมิชีวิตนี้ของข้าพเจ้าน้อมถวายแด่พระสงฆ์ ถ้าเราน้อมถวายไปเรื่อยๆจิตใจเราก็มีความสุข เราก็จะเป็นผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในบุญกุศลบารมีนัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสวัจเชนะโสทิเมหนตุสัพพดาขอความกล่าวคำสัตย์นี้ความเจริญสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ถ้าเรามอบกายทำไว้ทวิตนี้ต่อพระพุทธเจ้าต่อพระธรรมต่อพระสงฆ์แล้วความสุขความสวัสดี มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพระนิพพานสมบัติเราก็อยู่ไม่ไกลแล้วอยู่แค่เอื้อม เราก็จะเอื้อมไปสู่ความหลุดพ้น เราจะข้ามกามโอคะ ภาวะโอคะทิฏฐิโอคะอวิชชาโอคะโอคะสี่เนี้ยเราจะข้ามได้ เราจะเป็นผู้ที่เข้าสู่ฝั่งพระนิพพานพระนิพพาน มีรสเดียวคือว่ามุตติรสรสแห่งความหลุดพ้นนั่นเองเหมือนท้องทะเลมหาสมุทรนี่นะ มันมีรสเดียวคือรสเค็ม ฉะนั้นเราต้องเป็นผู้ที่มัน ตั้งความปรารถนาเพื่อความหลุดพ้นเพื่อความไปสู่ความหลุดพ้นจากกองทุกข์ทุกข์ในสังขารร่างกายทุกข์ในสมุทัยที่มันก่อให้เกิดทุกข์เนี่ย ฉะนั้นนิโรธก็ต้องทำให้แจ้งนัตถิสันติปรังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบระงับไม่มี ถ้าเรามีความสงบระงับแล้วจิตใจเราก็จะมีความเพลิดเพลิน อยู่ในความสุขความเจริญด้วยศีลด้วยธรรมด้วยกรรมฐานด้วยการประพฤติปฏิบัติภาวนาด้วยการสวดมนต์บ้างมีโอกาสมีเวลาเข้าไปสวดมนต์ในกลุ่มในเฟซในไลน์แล้วก็หาเสพในสิ่งที่ดีเราไปเสพในข่าวทำให้เกิดความทุกข์ฟุ้งซ่านรำคาญในโลกวุ่นวายแล้วไปดื่มน้ำดองของเมาอีกทำให้ บั่นทอนสติปัญญา ทำให้เรามืดมนอนธการฉะนั้นเราเห็นความทุกข์ในโลกนี้เราต้อง พลิกวิกฤตเป็นโอกาสที่จะสร้างคุณงามความดีพลิกวิกฤตให้เราเป็นโอกาสที่เราจะสร้างทานศีลภาวนาสร้างศีลสมาธิปัญญาฉะนั้นเราต้องเห็นทุกข์ว่าทุกข์นี่เป็นทุนก่อนจะเป็นก้อนต้องเวียนเพียรเป็นผสมถ้าเป็นพระต้องละกรรมอารมณ์ถ้าเป็นพรหมต้องเพียรบำเพ็ญฌานนี่ถ้าเรา เป็นพระในจิตใจแล้วเราก็เป็นผู้หมดจากราคะโทสะโมหะละสักยทิฏฐิวิกิกิจฉาสินตปมาสราคะปฏิฆะได้เราก็จะเป็นผู้ที่มีความเจริญด้วยศีลด้วยธรรมด้วยการปฏิบัติที่เหมาะควรเราจะละอุปกิเลส16ได้ เราจะละตัณหา108ได้เราจะไม่เวียนว่ายตายเกิดในกามภพรูปภพอรูปภพเราจะไปมุ่งตรงต่อพระนิพพาน ฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนเนาะที่เรามารวบรวมกัน ให้ทานสมาทานศีลเจริญสมาธิภาวนา ฟังเทศน์ฟังธรรมจงน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญเนี้ย แผ่ไปให้บิดามารดาหมู่ญาติของเราสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดทั้งมวล หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์มีความยากมีความลำบากมีความเดือดร้อนอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากความเดือดร้อนนั้นถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมา สร้างคุณงามความดี ให้ทานสมาทานศีลเจริญสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรมจงเป็นภวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดีคิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรมขอสิ่งนั้นผลนั้นจงสำเร็จโดยพลันจงเป็นผู้ได้อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ